งอนนี้ฮะเลยก็ได้ดอกบัวเลยเอลพาโดพาตือเนาะ ปอตนี้โอเลยฮีลเนาะดอกบัว ปกเลยกว่าคือซื้อเลยเอาไป ปเตเบอร์มาปเตเบอร์อเด เอาไปขนาดบ้านเลย กะลอมันก็จุจุคาละมาปเตทับเบอร์ปเตทับเบอร์ว่าปกเลยดอกญาเลยสุเมกโลดุเนี่ยดอกบัว เลยเนาะ โอพี่จอเสดคลคีละ เตเบอร์เพลเพลเพลเบอร์พาโดเนาะ ให้กว่าคือซื้อเลย ลอตีคลาดอกบัวไป เล่เล่ เฮีย เบอร์ดอกญาโพเบอร์ดอกญาโพเพลเพลพาโดพาตือเลย เฮีย จะเตะขนาดบับเพลเหรอไปดอกบัว โอ้พาทอพาญวยเหรอเตะได้เนาะ ก็รอเนี่ยเลยหวานเหรอดอกบัว ลอตีคลา เล่เล่ คนเดียวป่ะ โอ้ มึงบัดไปไหน ไปไล่เนาะ โอ้ดอกบัวเล่เนาะเตะท่อใจเนาะ เฮีย นี่นี่นี่ หัวร้อยพูด มาเครือท่อเดินเลยเนาะ โอ้เราตีคลาดอกบัวไป บัสสูเนี่ยบัสสูเนี่ยว่าไปจากไหนมั้งเนาะ เราบัวบัสบัสสูเนี่ยไปจากเนาะสูเนี่ยเบ็ดเบ็ดเบ็ดไปจากรีมา ไม่ว่าเดี๋ยวไปอากาศ เทเท่าได้ไปตั้งเลยล่ะ กรอกกรากกรอกกรากกรอกกระ เออ รถแควโบจาน่าเลยอบูลแล้วเนาะ อืมอบูลแล้วแต่แควโบดู ปวดเราเว้ยเนาะต่อพอเราดู จอเสดูบ้าด บ้าคือกลอนเน็ตแควโบยแล้วเนาะเอาไป ถือละเคคาเลยบอกบ้า คือเอาขาวดอลี แควโบแควโบไปเตะจะเลยดอกเว้ยจะโดนซื้อกว่าดอกแค่กันเนาะที่ซี่เราอันนี้จะกลัวกลัวเลย ลาติคลา 哇，都我我对外这个了呢，对吧？没没给啊，都为了呢，对外这个了。啊，做那家有的，啊，我弄个呢，对不对？呀，嗯，啊，我都我弄个家，嗯，啊，ta đuổi là mu qua lỗ lì mà, mà nó kia mà à thôi là tao về, à ta đi chu đâu chết rồi. Nhà phải đô mẹ hay này cho sao? Và à rất tệ lắm mà. Wow, là thì khá là phụ ừ. Này, gọi là bò đi. Ừ. Ok, bò, đi bò. Nó chỉ bò để đâu bác gọi là về. Là chụp đi bò nè, lên là bò. Là cái cá. Cái đó với à cù li nó, thò thò về bê bê được cù li nó. Về khả năng vào được cái thế thôi lo. Về cái thế lo đâu với. Ừ. Là tí là. Thế về đi, và chạy qua chạy qua chạy qua chạy thò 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 đó bê là về rồi. Thế thôi đi rồi với. Thế vì bê ở bori về khé, thế vì bê ở bori về khé nó.
เมินว่า ใช้เวลาเมินว่า
ก็ได้
บัตรได้เนาะ อาจารย์จะจีบ่าดเวแต่เพลิดเพลินมอดละ แต่เพียพวกในวิลมอดละ อยากดูคือซื้อเลยวิกเพลินเนาะดเวนะ โอ้โหก็ดับเบอร์
เบอร์คอยมาให้รอบนึง
แม่
ได้ผ่าทอก
เลยอะไร ที่โดลก็ได้ปกติปาเลสมัยกลเนี่ยเนาะ สมัยกลว่าเดินง่ายเท่าประกอบเบอร์มันได้ด้วย เบอร์เลยว่าจะเจนี่ได้ด้วยหรอ แต่เราว่าตาทอดจุลลีเนาะ อ่ะบูตัวเขาแบบอะไรตะลอยดับลีเนาะ แต่ถ้าตาตลอดลีเราราบันมั้ง ขนาดตาทอดจุลลีบุกแก้วลีเด้ เราคิดว่า
ผาโดเนี่ยผาโด
มาผาโดเนาะ
ส่งเวลาไปดักเออ
ม่วนเนาะ เวลาไปเก็บนี่เนาะ
เวลาไปอ๋อ
อาจารย์มือเล่นแหลกว่ากันเนี่ยเราเบื่อแต่ละ ไม่แหลกว่ากันเนี่ยว่ามือมากเลยมั้ย
เออ
อาจารย์แกเราตาพอลีนะเออเราเบื่อเออ จะปริวะแก เจ้าวิละตา แกเราเบื่อป่าตาทอดคืออะไรนะวะตาบุกวิลีเราเบื่อ ว่า ทอดคืออะไรทอดคืออะไร บุกวิลีตา ทอดเจ้าพอได้วิละเราเบื่อ กว่าจะเปลือกไปละ ก็วิลก็วิล ถึงนี่วะ ซนเลยเนาะ
เออ
อ๋อถ้าเพื่อว่ามาก็เตอเตอร์แล้วโอเค
อ๋อ เอา จ้าเนี่ย
ติดตาเลย
มาดิ
โอเคเราเบื่อที่เนี่ยว่าจะบ่มีน้อยโตเลยนะเว้ย ก็ใช้ว่าย้อนเจ็ดเว้ย บ่มีน้อยเลยถือว่าเว้ยทอดเลยเนาะ ติกลาละติกลา บ่มีน้อยเลยอะผัวบัวเนี่ยให้ว่าหนึ่งกิโลปร ก็ละ เจ๊ มันใกล้มา อืม เราติกลาละเราเบื่อ ก็กว่าเราเบื่อเบื่อ
ไปเลย
อืมเอาเลย แกเราเบื่อ อาจารย์ตาบุยทัวมาทัวกวนเพลได้ละ ว่าบุบุแกฮลีเนาะ บุแกฮลีเราเบื่อ Atau atau oke oke teto tito tito seto dia seto na dah gue lah me kera ma
ตอนนี้เลย
awe na ke ne o oke da awe akret be de na awe akret be na te wa da ba gue bam china kwa ra na ke pa la bu ye bam ma le so tu ye ขอเลอเวไม่ละดอยก็มันเดเวไม่ละดอยว่าด ควาเลไม่บ้าก็ดิกเลปอขี้ยมาไปเลกว่าเราไม่เน่ญาดีดาบกโดฟลารอนตื่นเนาะ ขอควาเรากดไลค์กดแชร์ subscribe บ้าเราไปเนี่ย แต่ไม่หูเราเนี่ยปรุปราทธาป้าเราไป
รำรำ
มาเจราไม่บ้าละตาบ้าวกว่าบ้ามือเจด้วย บางมันก็จูที่ท่อกันปูนี่กว่าจะน่าด้วย
นี่ดีพอดีว่า
ขนาด ที่ ฝนประมาณต้นเนาะ
อืม
เอาไว้มันโคตรไอ้เฮดีป่ะนะ
หลังเด้อ ไอ้ก็ดูว่าให้แต่สิ
ไอ้สิสี มันโคตรเฮไม่โดกันเลยว่าตี
โอ้ไม่โดนเนี่ย ไอ้นั่นล่ะ
แล้วก็ว่าเตลบกับผัว ไปเตลบกับผัวตาคือเจ็ดดาว โอ้ยเลยปะกลับใจปะ
อืม
ตะโกติ
เอ๊ะ
เอาเลย จะเขียวโอเคโอเคสักกว่าเราเวทละ ว้าโดได้เล็ดนอกเลยครับที่นอนดาวเว้ย อืม ถ้าพื้นนอกเลยนอนนอกเลย นอกที่พลา นอกเลยซะเลยเลย โอ้เลิกที่เขาที่ เย้เราไปกับวีล้ออีโอเคเบียร์ ตีคลาเลย วีล้อวีล้อ โอ้ที่เบเดียเนาะ
เหลือเหลือเหลืออีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึง
ครึ่งครึ่งรอบอ่ะ
อืม วีล้อกับวีล้อ ตีคลาเราเว้ย อืม จะเบ้เหรอ
แจก
มันแสบพอเนาะ อืม
อืม
บอกกัน
ว้าเยอะ
ฮะ
เยอะดีกว่า อ๋อ
แกดเวตะลอยอาตมาก็ตะตะวะเนาะ ว่าบอกกาเวลตะโลเนาะเลโลฮบัจเลเนาะ แต่ได้กับปาเกเตวได้ อะเพลเบนมั้งอะเกรดเบนบัตเตวดิ ตะเลยบอกกาคือละ
เอ๊ะจะคือ
บัดบัดปาเตเวอะเกรดเบนดิด้วย นี่ ตะลอยก็มาตะม้อยละเนาะดเวเนาะ บัดปาเตเวอะเกรดเบนมั้งไอ้เฮดไอ้เฮดตีพีละ เอาไว้ตัววาดอปเลละปะ ม้อยละม้อยละ
เออ
นี่คือที่บอกกาจะล้อเนี่ย เราติกละเอาเว้ย
อืมเรียบร้อย
เสร็จแล้วเนาะ
อืม
โอเค
เรียบร้อยละ
วิลีวิลีเราเว้ยวิลี วิลีวิดอปลลีเนี่ย จะได้เสร็จหมดแล้วมั้ย
เรียบร้อย
อ่ะ ถือกล้องกำเหรอ นี่นะกำ
อ๋อ
ว้าเราเว้ยผมมาวิวอะไรภาษาจอดรถใหญ่น่ะเว้ยเนาะ ว้างเว้ย ผัดโลผัดโท
เออให้
จะน่ะเนาะ
จะนะ
แกปกติป่าเราตะกุกละเนาะ
อ่าอ่า
ไป แค่ป่าเราเลือดก็โอเล่เนาะตะกุกเนาะ
ที่เพลเพลลี
เลือดจับแล้วลี
ลีเพลเยเพล
อ่ะได้นี่เนาะ
เออ
โอเค
อ่า
ว้าเราเว้ย เม็ดเพลอพีเพลอเซเพลอลีเพลอเยเพลอลีเนาะ ว้าตะโกเพแม่ยเราโดรันเนี่ย แกดอกบัวปกติดอละตาดอลักกี้ดอเนาะแต่ว่าเนี่ยเดไปเฮดโดกซิตาตมอยละเอาไปก็เราไม่มือเดเฮกิเฮบาลาเนาะกดไลค์กดแชร์ subscribe เยไม่ตีราคาก็เด้อประกาศแลว่าดอกเงินซื้อเยอะแล้วเนาะผมแม่ยกมาก็อย่ามอไม่ไม่เล็กว่าไปได้ก็แกปกปังตีวิดีโอมาละบ๊ายบายบ๊ายบายเนาะไอ้มูเนาะ
เออ
โอเค
ไปละ
บายบายบักเกลฮีเยอะละตะบัวฮะเบอเบอเบอก็ละเบอผัดโอผัดตือเนาะคือพละเว้ย